ยัง อะไร วันนี้เจจะพาทุกคนมาอัปเดตสวนผักนะคะ นี่ อันนี้ เด็กๆน่าจะมาเล่นฟุตบอลกันแล้วค่ะ ส่วนอันนี้ มองข้าม ต้นหญ้าไปก่อนนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ส่วนที่เห็น เยอะๆนี้นะคะ อันนี้ปลูกมันฝรั่งค่ะ ปีนี้เราปลูกมันฝรั่งด้วยเพราะว่าแม่ย่าซื้อมาลงที่ไร่นะคะ แต่ว่าซื้อเยอะเกินไปก็เลย เหลือ เหลือเยอะมากเลยด้วยค่ะ ก็เลย มาปลูกไว้ที่นี่นะคะ ส่วนนี้มะเขือเทศ ของเรานะคะ ตรงนี้มีมะเขือเทศห้าต้นนะคะ นี่ดอกไม้สวยไหม อยากจะบอกว่าสวยมากค่ะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศเช้าๆ เอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะ ส่วนอันนี้เป็นลูกแพรนะคะ ปีนี้ติดไม่เยอะค่ะทุกคน เนื่องจากว่า หนาวนานนะคะ ปีนี้ต้นปีหนาวนานนะ มันก็เลย ติดดอกติดลูกไม่เยอะนะคะ อืม ส่วนนี้ค่ะ ลูกแวงนะคะ หรือว่าลูกควิสนั่นเองนะ อืม เหมือนกันค่ะ ปีนี้ติดดอกเยอะนะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมถึง ติดลูกไม่เยอะนะคะ นี่ เหมือน ลูกฝรั่งบ้านเราเลย เนาะ แล้วก็อันนี้ต้นแอปเปิลค่ะ ที่เห็นลูกเยอะกว่า ต้นอื่นๆ ปีนี้ก็น่าจะเป็น ต้นแอปเปิลนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะติดลูกเยอะไหม เราดูต่อค่ะ นี่ ติดใบเยอะกว่าติดลูกนะคะทุกคน นี่สตรอเบอรี่บ้านเขาก็มีเด้อ ถึง นี่แดงแล้วอันนี้ อุ๊ย กินได้แล้ว วุบ ถึงจะมีน้อยแต่ก็มีนะคะทุกคน อันนี้บ้านเองนะ แต่ว่า วันก่อนไปเก็บบ้านแม่ย่านะคะ เอาลงในในเพจไปนะ อืม นี่ มีนิดหน่อยนะ นี่ค่ะ ก็เริ่มเห็นแดงๆนะคะ นี่อยู่ใกล้กับสลัด เจซี่ นี่บริการของเรา นี่นะคะ ตัวลันเตา นี่ ใกล้ ใกล้จะขึ้นไม้แล้วค่ะ ขึ้นค้างแล้วเนาะ นี่เริ่มมีมือแบบนี้ ก็เลยใส่ไม้ให้กับ เชือกนะ ส่วนอันนี้นะคะทุกคน เป็นคะน้า ยังเต้นยังต้นน้อยๆอยู่เลย คะน้าเห็ดหอมนะคะ อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอม ลงไปได้ประมาณ สิบวันนะคะ แต่ตอนที่เจนลงมันเป็นต้นน้อยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะโตได้ขนาดไหนนะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้หน่อยนะคะ นี่ ส่วนอันนี้เป็นสลัดนะคะ เป็นฟิลเล่นะคะ ลงได้หนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นคอสนะคะ นิดนึง นี่หนึ่งอาทิตย์ ได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดต อีกทีหนึ่งอาทิตย์หน้านะว่ามันจะโตกว่านี้ไหม ส่วนตรงนี้จะเป็นต้นพริกนะคะ ยาวไปถึงโน่นเลยนะ แล้วที่ว่างๆตรงนี้ที่ข้างๆพริกเจจะลงมะเขือนะคะ แต่ว่ามะเขือมะเขือยังต้นน้อยอยู่อยู่เลยค่ะ เอาเจซี่ไปไหน เจซี่ ไปไหน มานี่มา จะไปไหนอะ โอ้ไปไหนอะเจซี่จะไปไหน ฮะจะไปไหน ไปร้อนไป นะไปแล้ว นี่ค่ะ อ่ะ มาคุย มาคุยเรื่องพริกกันต่อนะคะ ตรงที่ว่างข้างๆอะค่ะ เจจะลงมะเขือ ซึ่งเพาะเองนะคะ ยังเป็นต้นน้อยอยู่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นน้อยๆนะคะ เพราะว่า เพาะมาสามรอบแล้วไม่ติด เพาะตั้งแต่ก่อนกลับไทยนะคะ แล้วก็ไม่ติด เพิ่งมาติด แล้วก็นี่ต้นพริกนะคะ อันนี้เจซื้อมาจากตลาดนะคะ ต้นละหนึ่งยูโร เริ่มมี หนึ่งยูโรก็ประมาณสามสิบเจ็ดบาทนะคะ อันนี้เริ่มมีดอกแล้ว นี่นะคะ ต้นยังน้อยอยู่เลยนะ ประมาณหนึ่งคืบ มีดอกแล้ว นี่นะคะ พันธุ์พริกนะ ซื้อมา หนึ่งยูโร นะคะ เผ็ดปานกลางนะ ก็นี่ ซื้อมาสองต้นค่ะทุกคน อันนี้เรามีดอก ส่วนที่เพาะเองก็ ยังไม่มีดอก รอลุ้นต่อไป ส่วนอันนี้เป็นต้นดอกกระหล่ำนะคะ ไม่ได้เพาะเองนะ อันนี้ซื้อพันธุ์มา ซื้อต้นมานะคะ แล้วก็มาลง ส่วนนี้ค่ะ สลัด อันนี้ได้จะใกล้จะได้กินแล้วค่ะ นี่ โอ้ พูดถึงสลัด ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเจอกันไหม เห็นที่ว่างๆใช่ไหมคะ ที่ ที่มันเป็นว่างๆอ่ะ จริงๆแล้วเจ๊ก็ลงสลัดเหมือนกันนะ แต่ว่าเจอเจ้าหนอนตัวสีเหลืองๆทองๆอะค่ะ เจาะรากแล้วก็ตาย เป็นบ่อยมากเลยค่ะ มีเพื่อนๆคนไหนเจอแล้วก็มีวิธีดูแลรักษาไหม แนะนำกันหน่อยนะ แล้วก็นี่ต้นกวางตุ้งค่ะ พอดีว่าไม่ได้ไม่รู้ว่ามันเป็นต้นกวางตุ้ง แต่พอดีว่าเมล็ดมันหกอยู่ในถุงในกระบะที่เจใส่เม็ดผักค่ะ ก็เลยนึกว่าเป็นเม็ดสลัดก็เลยเอามาหว่านรวมกับต้นสลัด สุดท้ายกลายเป็นต้นกวางตุ้งนะคะ นี่ นี่นะ ส่วนอันนี้ค่ะ ตอนแรกตั้งใจว่าปีนี้จะปลูกมะเขือเทศแค่นี้ค่ะ แปดต้น บอกแฟนนะว่าห้ามซื้อเยอะนะปีนี้ เพราะปีที่แล้วมะเขือเทศเยอะมากกินไม่ทัน จนถึงตอนนี้แล้วที่ในช่องฟิตก็ยังเหลือเก็บเยอะมาก ยัง ยังไม่หมดนะคะ ก็เลยซื้อแค่แปดต้นนี้นะ แปดต้นนี้ก็จะมีพันธุ์เชอรี่ เพราะเจชอบกินเชอรี่นะคะ กินดิบๆนะ แล้วก็ผู้ชายก็จะชอบกินพันธุ์สีม่วง ก็เลยซื้อสีม่วงมา แล้วก็สีแดง แล้วก็สีเหลือง อย่างละสองต้น สรุปแม่ย่าจ้า แม่ย่าน่ารัก แม่ย่าซื้อมาให้อีกห้าต้น ที่ปลูกอยู่ตรง ตรงโน้นนะคะ ที่ให้ดูตอนแรกนั่นคือแม่ย่าซื้อมาให้นะคะ ก็เลย อ่ะโอเค แม่ย่าซื้อมา เดี๋ยวแม่ย่าน้อยใจ ก็เลยต้องปลูกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้องพริกค่ะ น้องพริกตอนตรงนี้ ลงไปได้หนึ่งเดือน ต้นแค่นี้แล้ว แต่ว่าไม่รู้ช้าไปหรือเปล่านะ เพราะว่าปีที่แล้ว ตอนเจกลับไทย กลับไทยผู้ชายดูให้แล้วก็กลับมาอีกทีนึงตอนเดือนกรกฎาคมต้นก็ใหญ่กว่านี้แล้ว ไม่รู้ว่าจะทันหนาวหรือเปล่านะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน พริกมี พริกยัง ยังมีแบบ จะทันหรือเปล่ามีให้ลุ้นนะ แต่มะเขือเนี่ย คือยังต้นน้อยอยู่เลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นมะเขือสีม่วง มะเขือยาวเหมือนปีที่แล้วนะ ตอนแรกมีสองต้น ตอนนี้เหลือหนึ่งต้น ตายไปหนึ่งต้น อันนี้ก็ตะไคร้ลองเอามาปลูกข้างนอกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นพริกหยวก พริกหวาน มีหกต้นนะ นี่ค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนนะคะ อันนี้ลงไปได้ ประมาณ ห้าหกวันนะคะทุกคน นี่ ใกล้จะได้กินแล้วนะ แล้วก็ข้างๆนี้ เป็นกวางตุ้งค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องแยกนะ ต้นใหญ่แล้ว เพราะว่านี่เจหวานเยอะมาก กวางตุ้งปนกับฮ่องเต้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอาจะมาแยกลงแปลงแล้วนะ งานมีอีกเยอะเลยค่ะทุกคน ไป นี่ผักบุ้งใกล้จะได้กินแล้ว หมูกระทะ ส่วนนี้ค่ะ น้องแคลนะคะ แล้วก็ด้านล่างๆก็จะมีผักชีเม็ดผักชีนะคะ ที่ หว่านไว้นะ อันนี้ก็ต้นแคลค่ะ ปีนี้ลงต้นแคลด้วยนะคะ นี่ ส่วนอันนี้จะเป็นถั่วฝักยาว หว่านไปลงไปสิบ ห้าเม็ด ติด เก้าเม็ดนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวต้องเอามาแซมค่ะ แล้วก็ลงค้างนะคะ เร็วๆนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ แล้วก็จะพาไปดูแตงกวาค่ะทุกคน เป็นอะไรที่ร้องไห้หนักมาก เพราะว่า เพราะว่าอะไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ แบบยาวนะ เจซื้อมาสองต้น ตอนนี้เริ่มติดดอก เริ่มติด ลูกแล้วนะ นี่ แล้วก็ที่ร้องไห้หนักมากคือ ต้นนี้ค่ะทุกคน เห็นไหม มันหัก มันหักตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เพราะว่าเจทำหักค่ะทุกคน มันไม่ยอมขึ้นค้าง มันก็เลยจะช่วยให้มันพันขึ้นค้างนะ ก็เลยหัก ยาวมาก หักยาวเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นลูกแล้วด้วยนะ เห็นไหม แล้วก็ช่วงที่หักไปก็มีลูกมีดอกเต็มเลยค่ะ ก็เลย <laughs> ร้องไห้หนักมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นแตงไทยค่ะทุกคน พันลูกผสมนะคะ นี่ตอนแรกเจซื้อมา หกต้นนะคะ ตอนนี้เหลือห้าต้น ตายไปหนึ่งต้น มันน่าจะหนาวไปอะค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้ นี่เริ่มเป็นดอกแล้ว นี่เริ่มติดลูกแล้วเห็นไหม นี่ นี่มีดอกแล้ว มีดอกแล้วเห็นไหม นี่ แล้วก็นี่ค่ะ เจอยู่ข้าง ต้นแตงกวานะที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาหลบแดดอยู่ตรงต้นเชอรี่ ซึ่ง ตอนแรกก็มีดอกนะคะ อุ้ย มองไม่เห็นนะ อ่ะ โอเค ตอนแรกก็มีดอกนะคะ แล้วก็ เป็นหนอนเป็นแมงอ่ะ จนตอนนี้ ลูก ก็ติดนะ แต่ติดน้อย เดี๋ยวจะให้ดู มองไม่เห็นอีก ติด ติดนะคะ แต่ติดน้อยมากๆ มาเลยค่ะ เราลืมเรื่องเชอรี่ไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะพามาดู ต้นมะเขือค่ะทุกคน ที่เจบอกว่าเจเพาะเองนะ แล้วก็ เอ่อ มันยังต้นน้อยอยู่เลย ไม่รู้จะทันหนาวหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ทัน เดี๋ยวเจจะเอา เอาลงกระถางแล้วก็เอาใส่ในบ้านนะคะ ใน ในโรงเก็บรถนะคะ เก็บของนะ เหมือนปีที่แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเจจะพาไปดูต้นมะเขือที่เจเพาะไว้นะคะทุกคน มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ตอนแรกเจเพาะใส่กระบะนี้ไว้นะ แล้วก็นี่ เพาะไว้ตั้งแต่ก่อนกลับไทยนะคะทุกคน แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะอากาศหนาวหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ยอมงอกค่ะ จนเพิ่งมางอกเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็นี่ได้แค่นี้ แล้วก็จริงๆแล้วมันเต็มถึงนี่นะคะ แต่ว่าเจแยก ต้นใหญ่ๆที่เกิดก่อนที่มีใบสี่สามสี่ใบแล้วไปใส่ใน กระบะ แยกนะคะ กระบะเพาะต่างหากนะคะ ส่วนนี้เป็นเม็ด เม็ดพริกแล้วก็เม็ดมะเขือเทศที่เพิ่งงอกเหมือนกันค่ะ ความรู้สึกคงช้าแหละเอาจริง ส่วนนี้ก็คะน้าที่เพาะไว้เดี๋ยวจะเป็นคะน้าเข็ม เฮ้ยไม่ใช่ คะน้าเห็ดหอมค่ะ เดี๋ยวเจจะเอาไปลง ไปลงร่องสวนนะคะ นี่ก็เป็นพริกยักษ์ <laughs> พริกยักษ์แต่ว่าก็เพิ่งงอกเหมือนกัน ส่วนนี้ค่ะที่บอกก็คือต้นมะเขือที่เพิ่งแยกนะคะ ไม่รู้จะโตทันเขาไหม แล้วก็พริกนิดนึงนะคะ ไม่รู้จะโตทันเขาไหม ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันค่ะ เหลือเวลาอีกสองเดือน จะได้กินไหมน้อ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อค่ะ ว่าเราจะมีมะเขือไว้กินไหมนะคะ จะได้ลงร่องลงสวนได้เป็นลูกเป็นดอกไหมนะคะทุกคน โอ้ยเจสซี่ น่ะเดินผ่านกล้องเฉย <laughs> และนี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นกระหล่ำนะ เป็นกระหล่ำกลมๆนะคะ ที่ ขายทั่วๆไปนะ แล้วก็ร่องนี้ เป็นกระหล่ำหัวใจนะคะ แล้วก็ตรงกลางเจใส่ผักสลัดไปด้วยนะ นี่ แล้วเห็นแวบๆไหมนั่นคือข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะคะ ข้าวโพดหอบหิ้วมาจากไทยของแม่นะคะ ของแม่เจเอง แล้วก็เอาลองมาปลูก เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่เป็นไง ต้นสูงแล้วนะคะ เอาจริงๆก็ เจปลูกไว้สองร่องนะ อันนู้นร่องนู้นไม่ค่อยติดนะคะ แต่อันนี้น่าจะติดประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เท่าที่เห็นนะ นี่ อีกเดือนหนึ่งนะคะ อันนี้ลงไปประมาณเดือนหนึ่ง เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งเรามาดูกันว่าข้าวโพดจะใหญ่ไหม และจะเป็นฝักให้เราไหมนะคะ อ่า อันนี้นะคะ เป็นต้นหอมยักษ์ อันนี้ผู้ชายชอบทานค่ะ ชอบทำซุปนะคะ ใส่ในซุป ตอนนี้ก็ เริ่มจะแข็งแรงแล้วค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วใบมันยาวกว่านี้ แล้วเมื่อวานเจตัดตัดตัดใบออกนะคะ เพราะว่าผู้ชายบอกว่ามันต้องตัดใบออกนะ เพราะว่าอันนี้เรากินต้นไม่ได้กินใบ โอเค ก็เลยตัดนะคะ แล้วเรามาดูกัน ส่วนร่องนี้เห็นไหม เจปลูก เอ่อ อะไรอะ มะระจีน มะระจีน แล้วก็บวบนะคะ แล้วก็มีถั่วพลูนิดนึง ก็เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวเจจะใส่ค้างเหมือนกัน ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ อันนี้มันช้ามากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นมะระจีน แล้วก็ เอ่อ ตรงฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นบวบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะติดไหมนะ จะทันไหมด้วย <laughs> จะทันกินไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ค้างกันแล้วเดี๋ยว ถ้าวันไหนใส่ค้างเดี๋ยวเจจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เจสวัสดีทักทายเพื่อนๆจากในสวนค่ะ ตอนเช้าๆวันอาทิตย์นะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ ตื่นมาตอนเช้าก็ออกมาดู น้องมะเขือที่แยกลง กระบะเพาะเมื่อวานนะคะ ก็โอเคค่ะ ไม่มีต้นไหนเหี่ยวเฉานะคะ แล้วก็ มาอัปเดตผักในสวนให้เพื่อนๆชมด้วยค่ะ ก็ตั้งแต่ทำสวนผักมาปีนี้ยังไม่ได้อัปเดตหรือว่าลงคลิปเกี่ยวกับการปลูกผักเลยนะคะ นอกจากคลิปที่เอ่อ น้องชายกับกับแฟนมาช่วยกัน ไถพื้นที่ให้นะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่แม่ย่าพาไปซื้อผักนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มมีผักในสวนให้เห็นแล้วค่ะ ก็ภูมิใจหายเหนื่อยไป นิดนึงนะคะ เดี๋ยววันไหนได้กินได้ทานก็ เก็บกินได้ก็น่าจะหายเหนื่อยค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเจพาดูผัก ที่ปลูกไว้ มี ต้นไหน ที่ จะทันไหมหรืออะไรยังไงไหมแนะนำกันได้นะคะอ้อเรื่องสลัดที่เจถามไปในคลิปอะค่ะว่า สลัดพอสลัดโตแล้วประมาณนึงอะค่ะ จะมีแบบ หนอนที่อยู่ใต้ดินนะคะ มาใช้รากกินรากจนแบบเป็นรูโหว่เลยนะคะ จนสลัดต้องสลัดตายนะคะ เหี่ยวไปเลย แบบไวมากๆอะไรเงี้ย มีเพื่อนๆคนไหนเจอแบบนี้ไหม หรือว่ามีวิธีแนะนำไหมคะ คือเยอะมากๆเลยค่ะที่ที่ที่เจ ถ่ายให้ดูที่เป็นช่องว่างๆอะค่ะ เพราะว่าตอนแรกๆมันจะมีสลัดเนาะ แต่ว่าโดนหนอนชัยก็เลยต้องเอาออก รอลงใหม่นะคะ เพื่อนๆคนไหนสามารถแนะนำเจได้บอกวิธีด้วยนะ นี่ ตอนนี้อากาศที่ฝรั่งเศสก็ อากาศดีนะคะทุกคน เช้านี้อย่างเช้านี้นะ ตื่นขึ้นมาก็ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศานะคะ ตอน เก้าโมงนะคะ ตอนนี้คือเวลา เก้าโมงเช้าของฝรั่งเศสค่ะ ก็อาทิตย์ที่แล้วจะมีฝนเกือบทุกวันเลยนะคะ แต่ว่า เอ่อ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาทิตย์หน้า อากาศจะเป็นยังไง แต่วันนี้โอเคค่ะ อากาศดี ถ้าเพื่อนๆฟังดีๆจะมีเสียงนกร้องนะคะทุกคน ใช่ค่ะ จะมีเสียงนกร้อง แล้วก็ ช่วงนี้ด้วยความที่เริ่มมีแสงแดดนะคะ ดอกไม้ก็จะบานสะพรั่งมากเลยค่ะทุกคน อย่างที่บ้านนะคะ ดอกกุหลาบ หลากหลายสายพันธุ์พากันบานสะพรั่งสวยมากๆเลยนะคะ อย่างที่เจเคยลงไปแล้วใน ชุมชนนะคะ ถ้าถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้าไปดูนะ ก็ดอกไม้ก็จะเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะ อ๋อ ลืมอัปเดตค่ะ อันนี้เป็นต้นองุ่นนะคะ นี่ แต่ว่าเจไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆ เนื่องจากว่า เอ่อ หญ้ามันเยอะค่ะ แล้วก็ต้นมันฝรั่ง เยอะมากๆ ขี้เกียจไปเหยียบนะคะ ก็เลยถ่ายไกลๆห่างๆแบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ ผู้ชายทำความสะอาด หญ้าตัดหญ้าออกแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปเข้าเข้าไปดูใกล้ๆให้นะคะ แต่ก็ติดลูกเยอะเหมือนกันนะ ว่าไป อ้อ ปีนี้มีพรุนด้วยนะคะ เดี๋ยวเจจะพาไปดูพรุนนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศ สวนสนามที่ตัดหญ้าออกนะคะ ดูผิดแล้วแตกต่างแปลกหูแปลกตาไปเลยใช่ไหม จากตอนแรกที่แบบว่าหญ้าเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เราจะไปเรากำลังเดินไปดูต้นพรุนกันค่ะทุกคน ปีที่แล้วไม่มีไม่เป็นลูกนะคะ แต่ปีนี้มีแล้วนะ นี่ ตึง เห็นไหม ว้าว ติดลูกเยอะเลยนะคะทุกคน เจสซี่ ทำอะไรเจสซี่ ทำอะไร เอ้า จะขาดไหม นี่มา นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าโนโนโน อ่า แล้วก็นี่ค่ะ ต้นแพรอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นลูกพันธุ์สีแดงนะคะ ต้นน้อยอยู่เลย นี่นะ แต่เป็นลูกแล้ว ปีที่แล้วก็เป็นนะคะ ปีนี้ก็ เป็นค่ะ นี่ต้นน้อยอยู่เลยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ มีเลือดต้นควิดต้นแวงมาด้วยหนึ่งต้นนะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่าผู้ชายบอกว่าไม่ได้ปลูกไว้นะคะ ไม่รู้มาได้ไง นี่ ลูกแพรต้นนี้หวานมากเลยนะคะทุกคน อร่อยมาก ขอบอก ไปค่ะ กลับบ้านกันดีกว่านะ ป่านนี้ผู้ชายตื่นนอนแล้วค่ะ เจอกันที่บ้านนะคะ นี่นะคะ ที่เจบอกว่า กุหลาบ เริ่มบานกันนะคะ นี่เป็นกุหลาบเหมือนกันค่ะ พันธุ์สีส้ม อยากบอกว่าพันธุ์สีส้มนี่หอมมากเลยนะคะทุกคน โอ๊ย นี่ และนี่ค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้เจสขอส่งท้ายด้วย บรรยากาศดอกไม้สวยๆหน้าบ้านนะคะ อยากจะบอกว่าคนบ้านนี้ชอบกุหลาบมากๆเลยค่ะ มีหลายสีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ และก็นี่ค่ะ เล็กๆแบบนี้แต่ว่าหอมมากๆเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้ดอกกุหลาบจะพร้อมใจกันออกดอกสวยงามมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าอากาศเริ่มอุ่นนะคะทุกคนทำให้ดอกไม้เริ่มปลิเริ่มบานนะ รวมถึงเจ้านกน้อยด้วยนะคะ ช่วงนี้ที่บ้านจะมีนกเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ
นี่เลย ตบท้ายด้วย ดอกไม้ที่แม่ยาซื้อให้ปีที่แล้ว ปีนี้ออกดอกเยอะมากเลยค่ะทุกคน เก็บตกค่ะ มีต้นคืนชายด้วย อันนี้ปลูกใส่กระถางไว้ที่บ้านนะคะ